โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับโอเคผมขออนุญาตเปิดเสียงก่อนนะครับ มาอย่างเนี่ยเสียง โอเคนะครับก็วันนี้นะครับมาอยู่ในเกม Hungry Shark Evolution กันบ้างนะครับ หลังจากที่เราเล่นแต่ภาค World อย่างเดียวเลยนะครับก็ เนื่องจากว่าภาค World เขาได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับชินชากิระแล้วก็ map Arctic Apocalypse เข้ามานะครับ ไอ้เจ้าตัว Hungry Shark Evolution ก็ได้มีการอัปเดตใหม่เหมือนกันครับหลังจากที่ ผมได้ลงคลิปตัวอย่างใหม่ของ Hungry Shark Evolution ไปแล้วนะครับก็คือ เขาจะอัปเดตฉลาม3ตัวนะครับที่สามารถวิวัฒนาการได้นะครับก็ตัวแรกนะครับเป็น Tiger Shark นะครับซึ่ง ใช้ค่าในการวิวัฒนาการอยู่ที่ 100,000 นะครับก็ นี่นะฮะ จาก stat 300 เมตรนะครับลงน้ำ300 เมตรความยาว 6.5 แล้วก็ พลังชีวิต 175 นะครับจากปกตินะถ้าเรากด Evo ไปจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยว ถ้าใครรู้ก็เม้นบอกด้วยนะครับส่วนผมยังไม่กด Evo นะครับ เพราะว่าเราอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้ไง ตัวที่2นะครับก็จะเป็นอลันนะครับ โอเคนะครับตัวที่2นะครับจะเป็นอลันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอลันนะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ผมไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับผมก็เป็นเจ้าของไปที่เรียบร้อยแล้วนะ จ่ายเงินซื้อไปนะครับแล้วจ่ายเพชรเขียวของผมนะครับซื้อไป ราคา100นะ ไม่ใช่ดิเท่าไหร่วะ135ใช่ไหม โอ้ยจำไม่ได้แล้วแม่งแป๊บเดียวเองนะครับจำไม่ได้เนี่ยเพราะมันดูดีความจำปลาทองนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยอารันมันจะมีโปรโมชั่นนะครับในการ ลดราคาในการ Evolve อยู่นะครับก็ลด 85% นะครับจาก 1,000 เหลือแค่120 เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะครับไปดู stat ของอลันกันบ้างนะ ก็300 เมตร13 เมตรแล้วก็300นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองกด Evolve ดูนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมอาจจะ ให้ดู stat โดยรวมนะ นี่นะฮะ Evolve กดไปเลย อ้าว โอเคนะฮะ Evolve แล้ว300 เมตรเหมือนเดิมแต่ว่าความยาวเพิ่มขึ้นแล้วก็พลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นอารอนนะครับ Evolve เป็นอารอนนะ ส่วนในเจ้า Tiger Shark เนี่ย Evolve จะเป็น Shark จังนะผมกดเลยแล้วกันนะครับเปลี่ยนใจง่ายไปหน่อย จากเท่าไหร่เนี่ย300 เมตร 6.5 175 นะครับเป็น 10.5 แล้วก็330 นะครับพลังชีวิตนะกดไปเลย โอเคครับแปลงร่างสวยงามนะครับตอนนี้ ปิด Evolution ก่อนนะครับ ค้างอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอเค อลัน เดี๋ยวเราไปดูอลันกันบ้าง อลันอยู่ไหนเนี่ย นี่นะครับ อารอนนะครับ ร่างปกตินะครับ จะเป็น อลันนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับปลาไหลธรรมดานะ หางมี หนามนะครับ พอ Evolution ขึ้นมานะ โอ้ โฆษณาเยอะเว้ย ไม่ใช่โฆษณาดิ แบบล่อซื้อเรานะ อยากให้เราเติมเงินอะไรอย่างงี้ป่ะ นี่นะครับ เป็นอารอนเนาะ จากที่หนามๆอยู่แค่หางนะครับ กลายเป็นหาง กลายเป็นปลาของเราเนี่ยมีหนามทั่วตัวเลยเนาะ แล้วก็หน้าตาก็ แบบดูดุร้ายขึ้นมานะ ดูเจ้าเล่ห์นะ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะ ก็คือหน้ามันเหมือนกับไอ้เจ้า How to Train Your Dragon น่ะ ที่เป็นเพื่อนพระเอกนะครับ เป็นมังกรฝั่งพระเอกหรือว่า ฝั่งตัวร้ายนี่แหละ หน้ามันคล้ายๆกันเลยนะครับ หน้ามันอย่างนี้เลยนะ เท่ดีนะครับ ไปดูชาร์กจังกันบ้าง ผมก็จะสลับกันอยู่2ตัวนะครับ เพราะว่าอีกตัวนึงเนี่ย ผมยังไม่มีตังค์เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ชาร์กจัง ไม่ใช่ชาร์กจังนะ ผมอ่านผิดนะ เป็นชาการนะครับ ไม่รู้ว่า อ่านถูกหรือเปล่านะ ผมอ่านถูกตัวนะครับ ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ชาคันนะครับ ก็มันจะ รู้สึกว่ารายละเอียดมันจะเพิ่มขึ้นมาแบบ ผิด เขาเรียกว่า รายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ จากที่เป็นฉลามเสือธรรมดาเนอะมันก็จะมีลายเสืออยู่ตามตัวนะ แล้วก็มีสีครามสีเงินเข้มอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่านะครับ เมื่อเรากดวิวัฒนาการนะ นี่นะครับ มันจะกลายเป็นสีส้มแบบคล้ายๆกับเสือดาวเลยนะครับ เสือดาวหรือเสือโคร่งอะไรอย่างนี้นะ เสือดาวไม่ใช่เนอะ เสือดาวเป็นลายจุด เป็นเสือโคร่งหรือว่าเสือปกตินะครับ มันจะเป็นลายนี้นะ เสือลายพาดกรอ่ะ พูดง่ายๆนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้แล้วกันนะ มันก็จะมีหนามๆตะปุ่มตะป่ำนะครับ เหมือนเป็นแบบเหมือนไฟเลยนะครับ แบบเหมือนเป็นเปลวไฟนะ แต่ไม่ใช่เปลวไฟเนอะ มันคล้ายๆนะ อยู่ตามตัวนะครับ ที่บนเนอะ หน้าตาก็น่ารักขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่หน้าตาน่ารักเลยนะครับ มีเขี้ยวด้วยนะครับ ก็ถือว่า เป็นโมเดลของฉลามใหม่ที่สวยงามนะครับ สำหรับเจ้าชาการนะครับ ไม่ใช่ชาร์กจังเนอะ ผมติดแล้วเนี่ย เรียกชาร์กจังมานานนะ ก็ใครที่ยังไม่มีก็ รีบไปกดวิวัฒนาการกันเนอะ มันก็ใช้เงินไม่เยอะแค่100,000เองนะครับ ตัวนี้นะ ส่วนอารันเนี่ย อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ว นี่อันนี้ลอร์ดสแนปปี้นะครับ ตัวแรก อารันผมไปไหนแล้วเนี่ย นี่นะครับอารัน วิวัฒนาการเป็นอารอนนะครับ ใช้เพชรเขียว 1,000 นะครับ แต่ว่า ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ลดจาก 1,000 เหลือ 120 นะครับ ก็รีบๆไปตามกันนะครับ เหลือเวลาแค่ประมาณ 1 วันเองนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ เขาน่าจะลดมานานแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งเข้าเกมมาเช็คดูนะครับ โอเค ก็ตัวต่อมานะครับ จะเป็น Abyss Shark นะครับ คลิปนี้ผมก็จะอาจจะ มึนๆเอ๋อๆหน่อยนะครับ พูดไปพูดมานะ เพราะว่า มันนึกไม่ออกนะ อาจจะก็เลย พูดกลับไปกลับมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวต่อมานะครับ Abyss Shark เนาะ ผมก็เป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ยังไม่มีเงินในการกดวิวัฒนาการเนาะ ไว้เดี๋ยวถ้า เขามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ในการลดราคาในการกด วิวัฒนาการ ผมก็ จะทำคลิปมา ทำคลิปตอนกดวิวัฒนาการให้ดูกันอีกนะครับ ก็ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มาเล่นอะไรนะครับ ก็อาจจะแค่มารีวิวเฉยๆนะครับ นั่งบ่น นั่งแพร่มเรื่องปกติของผมนะครับ จริงๆ Abyss Shark ที่ผมชอบนะครับ จริงๆมันโกงนะ stat ก็ดีด้วยนะครับ แต่พอ มันได้กด วิวัฒนาการเพิ่มเนี่ย มันต้องโกงมากกว่าเดิมแน่นอนนะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นมันต้องเป็นเรื่อง มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วในการกดวิวัฒนาการ มันต้องโกงขึ้นอยู่แล้วเนาะ ส่วนตอนนี้ผมก็ยังคิดว่าแมกมาชากิร่าโหดสุดอยู่นะครับ คือด้วยความสามารถแล้วก็พลังพิเศษของมันนะเท่เท่สุดๆเลยนะฮะ แล้วก็ ความสามารถมันโกงดีนะครับ ใครที่มี Abyss Shark แล้ว หรือว่าใครที่มีชากัน หรือว่าใครที่มีอารอนนะครับ ก็ คอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับ ว่าตัวไหนดีที่สุดนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ ซื้อกันสดๆเลยนะฮะ ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ว่าตัวไหนโหดสุดแล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ แต่ยังไง Abyss Shark ก็น่าจะดีสุดนะฮะในเซตนี้นะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันรุ่นใหญ่สุดอะผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเนาะ ก็เชื่อว่าน่าจะมีวิวัฒนาการของตัวอื่นเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ ก็เร็วๆนี้แหละมาแน่นอนนะครับ เพราะว่า Hungry Shark Evolution หลังจากที่ได้เล่นมานะครับ มันอัปเดต ค่อนข้างไวแบบเขาเรียกว่าอัปเดตมันบ่อยกว่า Hungry Shark World เนอะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ จริงๆผมว่า ไอ้เจ้า Abyss Shark เนี่ยอีกสักพักนึงเนี่ยมันก็ลดราคาแล้วนะครับ อาจจะต้องรอเจ้าอารอนนะครับ หมดเขตก่อนเดี๋ยวมันก็น่าจะอัปเดตเป็น Abyss Shark ในการลดราคาแล้วนะ ก็รอๆกันหน่อยนะครับ คลิปนี้ออกไปก็ Abyss Shark ก็น่าจะลดราคาแล้วนะครับ ก็ ลองเข้าเกมมาเช็คดูได้นะฮะ โอเคนะครับก็ถ้าใครมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรนะครับหรือว่าชอบฉลามตัวไหนพิเศษอยากให้ผมเล่นนะครับก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ค่อนข้างมึนๆเอ๋อๆนะครับก็ อยู่ๆ ก็ได้ข่าวว่ามันลดราคานะครับก็เลย ทำการอัดคลิปเลยนะครับก็ไม่ได้แบบวางแผนอะไรมาเลยนะว่าจะพูดอะไรบ้างก็อาจจะมึนๆงงๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
したって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら。